อันนี้คือแท็บเล็ตเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ ดู โอ้โห สะใจ นี่มัน delay ไหมเนี่ย ที่ผมมองนี่มันไม่ delay เลยนะคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้เกือบ 1.7 ล้านเลยนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไป โอ้โห frame rate อย่างนิ่งอ่ะทุกคน อันนี้คือเล่นเกมไปด้วยโซเชียลไปด้วย แล้วคุณดูภาพยังลื่น คือตั้งแต่ที่ผมทดสอบมาเนี่ย ผมเปิดไว้หมดเลยนะ เรียกว่ามาเป็นเซตแบบนี้เลยนะ ก็จะมีตัวเครื่อง มี gamepad จอยสติ๊ก เคส แล้วก็อะแดปเตอร์หรือว่าหัวชาร์จ โอ้โห มา เดี๋ยวมาแกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ชิปของ Snapdragon 7 Plus Gen 3 ระบบเสียง DTS มา เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะ กล่องเรียกว่ามากันแบบสวยๆเลยนะครับ ตัวเครื่อง โอ้โห ตัวเครื่อง นี่ ตัวเล็กมาก ขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้วนะ โอ้โห ไซส์นี่คือกำลังดีเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ ในกล่องนะครับก็จะมีในส่วนของ User Manual คู่มือการใช้งาน โอ้ ไม่มีอะไรเลย อ๋อ แล้วก็สายชาร์จ ก็คือตัวกล่องเนี่ยก็จะมีเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นเข็มจิ้มถาดซิม ก็เอาไปสำหรับใส่เมมเพิ่ม แล้วก็มาดูที่สายชาร์จนะ สายชาร์จของรุ่นนี้จะเป็นแบบ C2C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ นี่ หัวชาร์จจะเป็น PD ชาร์จแบบนี้ หัวกลมได้รับมาตรฐานมอก.มาดูที่ตัวเคส นี่ เคสซิลิโคนนะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยแข็ง ค่อนข้างที่จะแข็งเลย มาลองใส่ดู โอ้ งานดี นี่เห็นไหม ดูสิ งานดีไหม โห ใส่แล้วแน่นเลยนะ อันนี้ก็คือตัวเคส แล้วก็มาดูที่ gamepad จอยสติ๊กนะครับ โอ้โห อันนี้เรียกว่ายังชอบ ดูสิ เรียกว่าสายเล่นเกมนะ ต้องถูกใจอ่ะ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งาน คู่มือมีภาษาไทยด้วยนะทุกคน มาดูที่ตัว gamepad โอ้โหดู ของดีนะทุกคน นี่ มีจอยสติ๊กด้านซ้าย ด้านขวา มีปุ่ม D-pad มีปุ่มกดนะครับ YBXA ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นปุ่ม Windows ปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มเมนู แล้วก็ปุ่มโทโบ แล้วดูตรงนี้นะ นี่วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่ม RB RT LB LT มาดูที่ด้านหลังนะ มี M1 M2 แล้วก็ตรงกิ๊บจับเนี่ย ก็มีกันลื่นนะครับ โหเท่ไหม แล้วเวลาเล่นเกมนะ น่าจัดไหม อันนี้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนนะ มาดูที่วัสดุกันก่อนเลยนะครับ วัสดุโลหะ ตัวเครื่องเนี่ย Unibody นะครับ โอ้โห อันนี้ดีเลยนะ เวลาจับนี่คือเย็นเลยนะ แล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ขอบเหลี่ยม ที่ด้านขวามือของผมตรงนี้จะเป็นถาดใส่เมม รุ่นนี้ใส่ซิมโทรออกไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องใส่เมมนะ แล้วก็ในส่วนของเมมเนี่ยสามารถใส่ได้สูงสุด1เทราไบต์ ไม่ ปุ่มปิดเปิดเครื่อง โอ้โห สีแดงซะด้วย ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ด้านบนก็จะมีลำโพง ด้านล่างจะมีลำโพงอีก1ตัว รุ่นนี้ลำโพง2ตัว พอร์ตชาร์จ Type C ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น 3.1 ก็คือสามารถต่อออกจอเสริมได้ ต่อออกจอนอกได้อะไรประมาณนี้เลยนะ มาดูที่ด้านหน้านะครับ ขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้ว ความละเอียด 2.5K refresh rate 144 Hz 144 Hz เลยนะ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล มาที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะมีอยู่ 1 ตัว ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ที่หน้าจอเนี่ยมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงานด้วยนะครับ เวลาที่เราลอกเนี่ยแนะนำว่าลอกเบาๆ นี่ โห เป็นไง ขนาด 8.8 นิ้วอ่ะ ถือแบบพอดีมือเลยนะ และที่สำคัญนะ สเปคของตัวนี้แรงใช้ได้เลยนะ เรียกได้ว่าตัวนี้สเปคแรงที่สุดของขนาดหน้าจอ 8 นิ้วกว่าที่ผมเคยรีวิวมาเลยนะ ตัวนี้ใช้ชิปของ Snapdragon 7 Plus Gen 3 นะครับ โห คะแนน AnTuTu นี่คือล้านกว่า มาดูที่ขอบด้านข้างนะครับ ถือว่าเล็กเลยนะ แล้วก็ขอบบนขอบล่างไม่ได้หนามาก เดี๋ยวผมเซตเครื่องนะครับ สำหรับ Wi-Fi ของรุ่นนี้ Wi-Fi 6 นะครับโอ้โห สเปคคือจัดเต็มเลยนะ เฮ้ยหน้าจอสัมผัสดีทุกคน โอ้โห ดู คุณดู วอลเปเปอร์เขา แล้วก็เวลาเซตนี่คือเร็วมากเลยนะ จิ้มไม่กี่ทีนี่คือมาหน้านี้แล้วนะ โอ้โห ทัชดี มาดูสเปคนะ Alldocube OS เวอร์ชัน 3.0L ชื่ออุปกรณ์ iPlay 70 mini Ultra Android เวอร์ชัน 14 มีขยายแรมนะครับ ลองเปิดดูซิ สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก8กิก แรมของตัวเครื่องเนี่ยเขาให้มา12กิก ความจุ256กิก เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ สำหรับเกมที่เขามีมาให้เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ทำการดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายให้เราดาวน์โหลดนะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเรียกว่าคลีนมาก ดู ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยนะ ดู Control Center นะครับ นี่เพียวไหม ทัชสัมผัสดี เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ทัชสัมผัสดีมากทุกคน <laughs> ทัชดีมาก อัตราการ refresh หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ปรับเป็น 144 เฮิร์ตซ์ ดู ว้าว ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งแอปเสร็จแล้วนะครับ เรามาเริ่มจากโซเชียล ดูลื่นไหม refresh rate หน้าจอของเขาเนี่ยสูงสุด 144 เฮิร์ตซ์ แล้วก็ผมชอบ touch ของเขามาก ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเปิดเครื่องแล้วนะ touch ดี TikTok บ้าง ดูนะ เนี่ย เคยถ่าย TikTok แบบลื่นๆแบบนี้ไหมอะ ดู <laughs> ลื่นมาก เรื่องสเปคนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะ แยกหน้าจอนะครับ นี่ มาดูที่แนวนอนกันบ้าง เนี่ยลื่นๆทุกคน ลื่นไหมถ้าจะเล่นเกมไปด้วยเปิด2แอปไปด้วยได้ไหมนี่ดูนะ เห็นไหม โซเชียลนะ ดู แล้วก็เล่นเกม เนี่ย ดูดิ เฮ้ย ปกติไม่เคยทดสอบแบบนี้เลยนะ บางเครื่องเปิดแค่โซเชียล2ตัวนี่ไม่ค่อยไหวแล้วนะ อันนี้คือเล่นเกมไปด้วยโซเชียลไปด้วย โอ้โห เปิด2แอปเรียกว่าแบบสบายๆเลยนะ เดี๋ยวลองดูว่า ผม สมมุติว่าผมมาเข้าแอปอื่น แป๊บหนึ่งนะ มาเข้าแอปอื่นดู แล้วก็ลองกลับไปที่เกม หลุดไหม ไม่หลุดนะ เฮ้ย เล่นโซเชียลไปนะครับ สมมุติว่าเราเล่นโซเชียลไป แล้วก็ เข้าแอปแดง ตอนนี้ผมเปิดที่ความละเอียด 4K นะ 2160p 60 frame rate แล้วคุณดูภาพ ยังลื่น ดู โอ้โห ลื่นไหม มาดูอีกคลิปหนึ่งนะ 2160p 60 frame rate เหมือนกันนะครับ ดู ลื่นไหม นี่ แล้วก็ กลับมาที่เกม ก็ยังไม่ได้หลุดออกจากเกมนะ ก็สามารถเข้าใหม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีการโหลดเซิร์ฟเวอร์อยู่ โอ้โห โดยรวมนี่คือโอเคแล้วนะ เนี่ย เมื่อกี้ผมไปเฟซไปโซเชียลไป YouTube นี่กลับมาเล่นได้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง พูดตามตรงเลยนะ ถ้าบางเครื่องเนี่ยโหลดเกมเข้าใหม่แล้วนะ อันนี้แค่โหลดเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอ้โห อันนี้ทดสอบในส่วนของโซเชียลนะ คราวนี้มาดูที่ Netflix ค่าไวๆ L1 นะครับ ความละเอียดสูงสุดในการเล่น Full HD
You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop.
เจ้าไหนเนี่ย ไม่เห็นเคยได้ยินชื่อ
เจ้าใหม่อ่ะ ลองใช้ดู
คนหนึ่งทำแบบต้นตำรับ traditional หน่อย อีกคนหนึ่งทำแบบ modern นิดๆ
อ้ายจริงๆเลย เจ้าจะบอกว่ามีอะไรอยู่ในท้องข้าเหรอ
กระแสพลังชั้นยอด
自师祖辞藏道君闭关以后，此处已闭山500年，无人再进入过。
ในส่วนของเรื่องเสียงนะครับ เสียงคือใช้ได้เลยนะ ลำโพงออก2ตัว แยกเสียงซ้ายขวา แล้วก็ จุดสังเกตอีกนิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราสลับด้านแบบนี้ลำโพงไม่ได้สลับตามนะครับ ก็เท่านี้เอง ตัวนี้ระบบเสียง DTS เป็นยังไงบ้าง เสียงใช้ได้ไหม ก่อนที่จะมาทดสอบเรื่องเกม มาดูคะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้กันก่อนนะ ดูที่ผมทดสอบนะ 1.6 ล้าน เกือบ 1.7 ล้านเลยนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ดูคะแนน นี่ CPU นะครับ 550,000 Snap 7 Plus Gen 3 GPU 400,000 ตัวนี้ Adreno 732 Mem 301,000 นะครับ แรมเนี่ย LPDDR5X ROM UFS 4.1 แต่ข้อมูลในเว็บนะครับ ตัวนี้จะเป็น UFS 3.1 แล้วก็ในส่วนของ UX ตรงนี้ Android 14 Storage Test เนี่ย 145,873 คะแนนเรียกว่าค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ Multi Touch Test สามารถทัชพร้อมกันได้ 10 จุด เดี๋ยวมาดูในส่วนของการเล่นเกมกันต่อเลย มาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่านะ สามารถปรับสูงมากได้ frame rate เปิดสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบโดยที่แบบว่าเปิดทุกอย่างเลยนะ เห็นไหม เปิดทุกอย่างไปเลยทุกคน ต้องบอกว่าแท็บเล็ตไซส์เนี้ยเวลาที่เอามาเล่นเกมเนี่ย สมมุติจับเล่นเกมแบบนี้นะ โอ้โห คุณต้องชอบ เรียกว่ามันไม่ใหญ่จนเกินไปนะ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนี่ คือลำโพงเนี่ยเขาจะอยู่ที่ด้านบน 2 ด้านเลยนะ เห็นไหม เวลาที่เราจับแท็บเล็ตแล้วเล่นเกมเนี่ย มือไม่ไปโดนลำโพงนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อดีนะ โอ้โห frame rate อย่างนิ่งอ่ะทุกคน หน้าจอเรียกว่าขนาดกำลังดีนะครับ แล้วก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เวลาที่เราจับ เวลาที่เรา touch ทำได้ดี
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วศัตรูทั้งหมด
ดู ไปไหนจ๊ะ ดูเวลากดนะ เห็นไหม นิ้วแบบว่าไปถึงอ่ะ ถ้าเป็นแท็บเล็ตจอขนาดใหญ่อย่าง 11 นิ้ว 12 นิ้วนะ ก็อาจจะแบบว่าเวลากดต้องเอื้อมนะครับ อันนี้ไม่ต้อง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
มาที่ PUBG Mobile เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อนนะครับ ดีมากสูงสุด ลื่นไหลสูงสุด สมดุลสูงสุด HD สูงสุด HDR SD สูงสุด Ultra HDR SD Frame Rate Ultra เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น HDR SD แล้วก็ Frame Rate สูงสุดนะครับ มาดูที่ gyroscope นะครับ นี่ gyroscope ดีนะ ไม่หน่วงด้วยทุกคน ดูดิ เห็นไหม โอ้โห เรียกว่าครบ ดูดิ ขี่ไม้กวาด โอ้อย่างเท่ ดูทัชนะครับ เนี่ย ทัชดีนะทุกคน เอามั่งสิ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบ gamepad จอยสติ๊กกันบ้าง มาดูกัน ตอนนี้ผมได้ทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะ ผมเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ นี่ ดูตรงนี้ ก็จะขึ้นว่า Xbox Wireless Controller มาที่ Call of Duty Mobile สำหรับการตั้งค่ากราฟิกนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดคือสูงมาก ในส่วนของ frame rate เนี่ย ถ้าเราจะปรับ Ultra คุณภาพกราฟิกก็จะอยู่ที่กลาง เดี๋ยวผมปรับเป็นสูงมากนะ เพราะว่าอยากได้ภาพแบบสวยๆนะทุกคน ดูที่หน้าจอนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีบอกนะ อันนี้ X อันนี้สี่เหลี่ยม อันนี้วงกลม RT ยิง LT เล็ง อันนี้แต่ละเกมจะไม่เหมือนกันนะครับ Reload สี่เหลี่ยม เนี่ย ลองใช้ gyro ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงบ้าง ได้ไหม ดู ใช้จอยเล่นอ่ะ โอ้โห สนุกไปอีกแบบนึงทุกคน นี่ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูนะ คือตั้งแต่ที่ผมทดสอบมาเนี่ย ผมเปิดไว้หมดเลยนะ ก็ Call of Duty PUBG ROV นี่ ทดสอบ AnTuTu มี Netflix มี Genshin YouTube Face TikTok ลองเข้า Genshin อีกรอบหนึ่ง ดูนะ โดยปกติถ้าเป็นมือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตเครื่องอื่นนะ ก็จะต้องแบบว่าโหลดเข้าเกมใหม่เลยนะ อันนี้ไม่ต้องแค่โหลดเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองสำหรับเกม Genshin Impact เขาจะรองรับ controller อยู่แล้วนะ เราก็มาที่การควบคุม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ประเภทการควบคุม controller ดูที่หน้าจอตรงนี้นะ ก็จะมีบอกเลยนะครับ เปลี่ยนตัวกดขวากดซ้าย กดล่าง กดปุ่ม RB RT LT YAB ดูนะ จอยสั่นด้วยนะทุกคน สั่นแบบรู้สึกได้นะครับ
How about this? Take a seat. Right this way!
มาลองทดสอบกันดูนะครับ เรียกว่าลื่นๆ โอ้โห ดูดิ นี่ ดูเอฟเฟกต์นะครับ ดูกราฟิกนะ ลื่นไหม การแสดงผล ผมปรับสูงสุดนะครับ อันนี้ เห็นไหม สูงสุดนะ แล้วก็ในส่วนของ frame rate 60 นะครับ <laughs> นี่ ต้องแบบนี้ เกนชินปรับสูงสุดนะครับ เปิด 60 frame rate โอ้โห นี่แล้วเล่นกับจอยนะ ก็ได้อีก feeling หนึ่งนะ แล้วก็หน้าจอก็สีสวยด้วยนะครับ สีสวยสดเลยนะ ไปทดสอบกับบอสดูบ้าง เรียกว่าสะใจเลยนะครับ <laughs> อันนี้คือแท็บเล็ตเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะ ดู
I'm flying! You can't get me up here.
ดูเอฟเฟกต์นะทุกคน สะใจไหม ต้องบอกว่าเกมที่รองรับ gamepad จอยสติ๊กเนี่ย ตอนนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรียกว่าเยอะ เยอะมาก ผมยกตัวอย่างนะ เกมที่เหมาะสำหรับการเล่นโดยใช้ gamepad จอยสติ๊กเนี่ยก็จะมีในส่วนของพวกเกม racing เกมแข่งรถ อย่างเกม Asphalt เนี่ยรองรับเหมือนกันนะ โอ้โห เวลาที่ผมได้ลองเล่นนะ สนุก ถ้าใครชอบเกมแนวแข่งรถบอกได้เลยว่าควรมีติดไว้ แล้วก็เกมแนว Open World อย่าง GTA San Andreas อะไรแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ ปุ่มการบังคับต่างๆ เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเลยนะ ระบบตัวเกมรองรับเขาตั้งค่ามาให้เราเรียบร้อยนะครับ อย่างเกม Genshin Impact ก็เล่นได้ เมื่อกี้ก็ทดสอบไปให้แล้วก็อย่าง Roblox ก็เล่นได้ อย่างเกม Roblox เนี่ยบอกได้เลยว่ามีหลาย map มาก ถ้าจะมาเล่นกับเกม Roblox เล่นได้เลยนะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เล่นได้แบบสบายๆเลยนะ เรียกว่ารองรับหลายเกมเลยแหละ แล้วก็เกมแนว FPS First Personal Shooter อันเนี้ยสนุก อย่าง Call of Duty Mobile อันนี้ก็เล่นได้ การตั้งค่าปุ่มต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องปรับเหมือนกันนะ และที่สำคัญบอกได้เลยนะ เวลาที่เราเล่นเนี่ย มันได้อีก feeling หนึ่งเลยนะ คือมันสนุกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับเกมแนว MOBA เนี่ย บางเกมเขารองรับนะ แต่สำหรับส่วนตัวของผมนะ ผมว่าเกมแนว MOBA เนี่ยไม่เหมาะสำหรับการใช้ gamepad joypad หรือว่าจอยสติ๊กเอาเป็นว่าแล้วแต่ความถนัดแล้วกัน สรุปว่า gamepad จอยสติ๊กอันนี้ ควรมีติดไว้ มีติดไว้ได้ใช้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของเรื่องการระบายความร้อนนะครับ ผมจะบอกว่าตัวนี้นะ เขามีทั้ง VC Vapor Chamber มีทั้ง graphene sheet หรือว่าแผ่นกราฟินเนี่ย รวมพื้นที่ระบายความร้อน 24,570 ตารางมิลลิเมตร เรียกว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะ การระบายความร้อนถือว่าทำได้ดี แล้วก็ในส่วนของเรื่องความอึดของแบต แบตของรุ่นนี้ 7,300 มิลลิแอมถามว่าอึดไหม เอาสเปคของเขาก่อนนะ ก็คือเราสามารถฟังเพลงเนี่ย ฟังเพลงต่อเนื่องได้ประมาณ 60 ชั่วโมง ถ้าเราดูวิดีโอเนี่ย ดูวิดีโอจากตัวเครื่องนะครับ ก็ดูได้ประมาณ 16 ชั่วโมง ถ้าดูสตรีมมิ่ง ดูหนังสตรีมมิ่งทั้งหลายเนี่ย ก็จะได้ประมาณ 14 ชั่วโมง ถ้าเราเล่นเกมทั่วไปนะครับ ก็จะได้ประมาณ 5-7 ชั่วโมง แล้วก็จากที่ผมใช้งานมาแบตค่อนข้างที่จะอึดเลยนะ อีกอย่างหนึ่งไม่พูดไม่ได้นะ ก็คือในส่วนของปัจจัยที่ทำให้แบตลดลงเร็ว ก็คือการปรับความสว่างของหน้าจอ ยิ่งถ้าเราปรับความสว่างของหน้าจอสูงเนี่ยโอกาสที่แบตจะลดลงเร็วก็มี อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วย เดี๋ยวมาทดสอบลองต่อออกจอดูนะสำหรับ USB-C ของรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชัน 3.1 สามารถต่อออกจอเสริมได้ มา เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู เสียบนะครับ แล้วก็เสียบที่หน้าจอ ที่ตัวแท็บเล็ตก็จะฟึบแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม เรียบร้อย แล้วคุณดูความเร็ว ดูดิ เฮ้ย มันแทบจะไม่ delay เลยนะ ดูดิปึ๊บ โอ้โห เป็นไง อ่ะ นี่ เดี๋ยวผมลองเข้าเกมนะ นี่มัน delay ไหมเนี่ย ที่ผมมองนี่มันไม่ delay เลยนะ ดู เจ๋งอะ เรียกว่าเจ๋งเลยอะ ดูดิ เป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ไหม ดูดิ โอ้โห เรียกว่าประทับใจนะครับ โอ้ประทับใจมาก คือถ้าคุณจะหาแท็บเล็ตมาเพื่อเล่นเกมนะ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ คือมันไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยนะครับ มาสรุปกันสำหรับ Alldocube iPlay 70 mini Ultra ตัวนี้ที่ผมได้ทดสอบมานะ อย่างแรกเรื่องความแรง แรงแบบไม่ต้องพยายามอ่ะ ตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 คะแนน AnTuTu ล้านกว่า บอกได้เลยว่าเล่นเกมได้ทุกเกม ขนาดหน้าจอ 8.8 นิ้ว ซึ่งดูดิ มันไม่ได้ใหญ่มากอ่ะ คือมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้เล็กเท่ากับมือถือใช่ไหม แล้วความละเอียดของหน้าจอ 2.5K refresh rate 144 Hz สเปคก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะ ตัวนี้แรม 12 กิก ความจุ 256 กิก ใส่เมมเพิ่มได้อีก1เทราไบต์ ในส่วนของแบต 7,300 มิลลิแอมรองรับ PD Charge ด้วย แล้วคุณดูที่ตัวเครื่อง ดูนะ ตัวนี้นะครับ วัสดุโลหะ Unibody โอ้โห ยังสวย เรียกว่าแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องลำโพง ลำโพงที่ให้มาถือว่าพอเพียง เขาให้ลำโพงมา 2 ตัว ระบบเสียง DTS สำหรับ Netflix นะครับ ค่า YY L1 สามารถดูที่ความละเอียด Full HD ได้ อย่าง YouTube เราสามารถดูที่ความละเอียด 4K 60 frame rate ได้ เรียกว่าดูได้แบบลื่นๆเลยอะถ้าเน็ตคุณแรงนะ สบาย พอร์ต USB-C ของเขาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน3.1 สามารถต่อออกจอเสริมได้ โอ้โห ครบเครื่องไหมในส่วนของเรื่องราคาทาง Alldocube ได้รับคำแนะนำและกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม จาก user ที่เฝ้ารอ Alldocube iPlay 70 mini Ultra วันนี้ Alldocube ขอตอบแทนด้วยความพิเศษครั้งใหญ่ เปิดราคาเพียง 12,990 โอ้โห ให้ทุกคนได้สัมผัสแท็บเล็ตโตแรงกับขุมพลังใหม่ที่คุ้มยิ่งกว่า สิ่งที่คุณจะได้รับนะ ก็จะมีตัวเครื่อง gamepad joystick ได้รับเคสแล้วก็อะแดปเตอร์ ตัวเครื่องเนี่ยมีประกันศูนย์ไทย 1 ปี สามารถส่งเคลมผ่านช่องทางออนไลน์ได้ หรือว่าช่องทางออฟไลน์เนี่ยสามารถส่งผ่านศูนย์บริการของ Realme ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปลองเล่นลองจับดูได้ หรือว่าจะหาซื้อตามร้านค้าชั้นนำหรือว่าตามตัวแทนจำหน่ายนะครับ เขามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศเลยนะ และนี่ก็คือ iPlay 70 mini Ultra เป็นยังไงบ้าง น่าใช้ไหม?